เรายังอยู่กับอาจารย์มดทาโร่นะครับเมื่อสักครู่นี้7วันเป็นยังไงบ้างใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านผู้ชมทางบ้านหรือเปล่านะครับท่านใดที่อยากจะรู้เพิ่มเติมอยากจะสอบถามอาจารย์มี SMS ที่จะให้ส่งเข้ามาด้วยนะครับ4642201นะครับรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์อย่าลืมครับส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่ท่านอยากจะทราบมาด้วยมีเวลาเดี๋ยวอาจารย์มดจะช่วยเปิดให้นะครับในช่วงนี้ยิปซีส่องหุ้นครับเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเงินเงินทองทองโดยเฉพาะท่านที่เล่นหุ้นนะครับการลงทุนจะเป็นอย่างไรช่วงนี้อาจารย์จะเปิดไพ่อาจารย์มดครับ
ครับผม
3ใบกี่ใบนะครับจริงๆหุ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรผมมีภาพบนจอให้ดูนะฮะ
อาจารย์จับไปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่แล้วเรื่องของหุ้นนะ วันนี้จริงๆแล้วหุ้นก็ติดลบไปนะครับ6จุดกว่าๆเพราะฉะนั้นใครที่ลุ้นๆว่า จะเอาไงดีกับหุ้นในตอนนี้นะครับก็เลยขอบอกเอาไว้ว่าควรที่จะ รอหุ้นลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ปิดลบไป6จุดพรุ่งนี้ก็อาจจะลงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับหุ้นก็คงจะไม่ไปไกลนะครับก็คงจะไม่เกิน 1,500 เขาเรียกว่าจะไม่ถึง 1,600 กันแล้วกันไม่ถึง 1,600 จุดหรอกนะครับสำหรับสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้น หุ้นที่น่าเก็บนะครับถ้าเกิดว่าย่อตัวลงมาในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย บนจอนะผมขึ้นอยู่3ตัวนะครับเอาไว้เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับเพราะว่าหยิบให้ดูแล้วหุ้นเช่นอมตะนะฮะอมตะ
ครับ IPN
นะฮะ LPN นะครับแล้ว ก็
N Park
N-Park นี่เป็นหุ้นที่ เหมือนน้ำจิ้มไว้เล่นแก้เหงานะครับอย่าไปซีเรียสกับหุ้นตัวนี้นะครับ N-Park นะครับเพราะว่าไม่กี่สตางค์แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แค่นั้นนะครับ6 สตางค์7สตางค์เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีหุ้นเล่นแก้เหงาก็ลองดูนะครับไม่เป็นไร
ครับ
N-Park เนี่ย
อาจารย์เปิดไพ่มาเป็นรูป8ถ้วย
นะครับ 8ถ้วยก็หมายถึงว่าในเรื่องของหุ้นคนยังเข้ามาให้ความสนใจนะครับพูดง่ายว่ายังขายดีอยู่แหละ
ครับผม
ถึงจะไม่เขาเรียกว่าไม่รุ่งหรือไม่ซีลิ่งนะฮะในเรื่องของราคาตามที่คาดหวังแต่ก็ยังมีคนเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ8 ถ้วยเนี่ย
แล้วไพ่อีกใบหนึ่งนี่เป็นรูปอะไรครับอาจารย์
Tower ครับ
อ๋อ tower หอคอยหักเลยอ่ะ
Tower นี่คือหอคอยวงแตกนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อทำไมอาจารย์นะ
คืออย่างนี้ หุ้นเวลามันขึ้นมาสักพักหนึ่งใช่ไหมถึงเวลามันก็
ร่วง
จะต้องร่วงลงไปเพราะฉะนั้นต้อง
อ๋อ
ระวังกันให้ดีเพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้ก็บอกว่าคุณเข้าไปเล่นได้แต่ถึงเวลาคุณต้องออกมาให้ทัน
อาจารย์ เป็นไงฮะ แต่ ต้องระวังเพราะยิ่งขึ้นสูงไปเท่าไหร่นั้นมีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้มาก
ถูกต้อง แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมบอกก็ไม่ใช่เฉพาะในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นกลุ่มอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
นะครับ ครับ ครับ ครับ
หรือจะเป็นหุ้นพาณิชย์
ครับ
หลายๆบริษัทดังๆทั้งหลายแหล่นะครับจะเป็นหุ้นน้ำมันก็แล้วแต่นะครับ ถึงเวลาจะเป็นขาลงเล็กน้อยครับเพราะว่ายังเข้าไปซื้อในราคาที่ย่อลงมาได้คุณไม่ต้องรอจนต่ำสุดไม่มีใครรู้นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นจะไปร่วงต่ำกว่า
ครับผม
1,400 จุดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ คนที่คาดหวังเรื่องราคาทองคำบอกไว้นิดนึงนะ
ผมกำลังจะถามอาจารย์อยู่พอดีเรื่องนี้วันนี้เห็นว่า 88,000 นิดๆละ
18,400 กว่าบาทนะครับหลังจากที่ร่วงต่ำไปนะครับ
ครับ 17,000
17,000 กว่า
นี่ถือว่าต่ำสุดแล้วนะในรอบประวัติการ
ก็ถือว่า ต่ำสุดในของปีนี้แล้วมั้ง
น่าตกใจมากนะอาจารย์นะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อในทองคำแท่งนะพูดถึงราคาทองคำแท่ง
ครับ
ที่จะก่อน 20,000
ครับ
เอาเป็นว่า 19,000 ต้นๆก็พอจะซื้อกันได้อยู่นะครับ
เอาละครับ
คุณเหมลองดูถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นทองเนี่ย
ให้ซื้อเหรอหรือให้ขายดี
จะซื้อไหมลองหยิบสักใบเนี่ย
อ๋อหมายถึงผมถ้าผมจะเล่นจะดีหรือไม่ดี
ใช่ ใช่ทองคำ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ ศึกษาอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม
นะฮะเอาบอกว่าศึกษาดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชม
เอาใบเดียวครับใบเดียว
ให้ใบเดียวเหรอครับเอางั้นคืน
ใบเดียวเลยลุ้นกันไปเลยว่า
ใบเดียวนะฮะ
คนวันพฤหัสนะครับจะลงทุนทองคำได้ไหมในช่วงนี้บอกให้เลย
สงสัยจะไม่ดีนะ
โชว์นิดนึงเป็นไง
<laughs> ภาพมันออกมาเป็นอย่างนี้อาจารย์
Tower เหมือนที่ผมหยิบให้
หอคอยแตก
ในสองหุ้นเมื่อสักครู่นี้นะฮะไพ่ Tower นะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับหรือใครที่จะคิดจะเล่นทองคำในตอนนี้ใจเย็นแล้วกันนะครับมันอาจจะมีอะไรที่ผิดหวังได้นะครับเวลาคุณซื้อไปเนี่ย ในสัปดาห์ต่อไปมันจะลงมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ควรไหมตอนนี้
ก็อยู่เฉยๆดีกว่านะครับ
หอคอยแตกเลยขึ้นสูงมากร่วงลงมาเลยฮะ
นะครับ ถูกต้อง
อย่าเสี่ยงเลย
อย่าเพิ่งเสี่ยงหุ้นยังพอเล่นกันได้นะครับทองคำก็ถ้าจะซื้อเก็บก็เก็บยาวนะครับ
ครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นพิธีกรต่อไปแหละ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยนั่นคืออะไรนะจ็อบอาชีพใช่ไหมเรื่องของหุ้นเรื่องของทอง
ครับผม เรื่องทองนี้เป็นอาชีพหลักใช่ไหมอาจารย์นะเอาทีนี้มาเปิดไพ่ของท่านผู้ชมทางบ้านกันบ้างดีกว่านะครับส่งข้อความกันมาเยอะมากนะครับเริ่มต้นกันที่ท่านนี้ก่อนนะครับคุณนิมิตนะครับบอกว่า
นะ อ่ะ ครับ
อยากจะสอบถามนะครับเอ๊ะไม่ได้บอกอะไรมาเลยฮะเนี่ย
มีเลขท้ายของเบอร์โทรไหมล่ะ
กี่ตัวอาจารย์
สัก 3-4 ตัวก็ได้
375ครับ
อ๋อ 375นะ
อาจารย์ดูหมายเลขให้หน่อย
ขึ้นต้นด้วยศูนย์อะไรนะ
บอกว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยจากหลานย่าโมฮะ
อ๋อคนเมือง
เป็นโคราชนครราชสีมา
นครศรีธรรมราชเอ้ยโทษทีนครราชสีมา
นครราชสีมา นครศรีธรรมราชไม่ใช่แล้วอาจารย์3ใบอาจารย์ดูให้นะฮะ
ฮะ
มาดูกันนะครับ
ถามอะไรไม่ได้ถาม เบอร์โทรลงท้ายด้วย375ใช่ไหมฮะ
จะดูให้ว่าดีหรือไม่ดี
375เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเนี่ยช่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแฮงแมนขึ้นมาด้วยคุณจะทะเลาะเบาะแว้งคุณจะกลุ้มอกกลุ้มใจคุณจะเป็นทุกข์คุณจะไม่อยากอยู่กับที่อยากจะไปไหนตอนไหนนะครับอยู่กับใครคนนั้นเขาก็รู้สึกว่า
ครับ
จะ ถ้ามีแฟนนะฮะเลิกกันดีไหมหรืออะไรยังไงประเภทนี้นะครับแล้วก็อาจจะต่างคนต่างอยู่เงินทองก็ต้องหมุนนะครับใช้จ่ายให้วุ่นวายไปหมดช่วงนี้
ฮะ ครับ ครับ ครับผม
ทนหน่อยก็แล้วกันนะครับเป็นแค่ช่วง เดือนนี้เท่านั้นเองแหละนะครับเดือนหน้าก็คงจะคลี่คลาย
ก็คลายนะฮะต่อกันที่ท่านนี้ครับลงท้ายหมายเลขโทรศัพท์450นะครับเกิดวันพฤหัสบดีที่9ตุลาคม2501เกิดเวลา
นะฮะ
10 นาฬิกานะครับอยากจะสอบถามเรื่องการโยกย้ายงานจะดีหรือเปล่าครับ
วันพฤหัสด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องของงานเนี่ย
เอ๊สงสัยจะเห็นอะไรทิ่มแทง
คนวันพฤหัสถ้ามีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณจะทำงานไม่เป็นที่ไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้าจะโยกย้ายมันก็มีส่วนที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมานั้นมันเขาเรียกว่า เวลาเราต้องการอะไร มักจะผิดหวังนะ มันเป็นอย่างนั้นคือเราอยากอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าถูกสั่งให้ไปก็ต้องไปถูกขอร้องก็ต้องไป
เสียใจ
ไพ่เดทก็เรียกว่ามันเหมือนตายโดยที่เราไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะอะไรประมาณนี้ทำตามคนอื่นเขาอะ
เอ๊ะอาจารย์ เขาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางไพ่ก็เปิดออกมาเป็นรูปอัศวินนั่งอยู่บนม้า
ถูกต้อง
มันก็แปลกนะอาจารย์
มันเป็นการเดินทางที่เราไม่อยาก
ไม่อยากเดิน
จะกระทำ ไปในที่ที่มันผิดหวังเราอยากไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาให้ไปอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้พูดง่ายคุณก็ต้องทำตามสั่งไปนะ
ครับ แล้วจะดีไหมอาจารย์
ดีไม่ดีวันนี้ก็อยู่ที่เราแหละเรามีกำลังใจเราก็ต้องต่อสู้นะครับไพ่เดทไม่ได้ว่าคุณจะแย่นะไปแล้วก็คือว่า
ครับ คือไปอาจจะเจออุปสรรค
ถึงมันจะผิดหวังแต่เราก็คงจะต้องทำ
สู้มัน
สู้มันไปเพราะถ้าไม่ทำแล้วทำไงล่ะใช่ไหมฮะ
ก็ต้องไปนี่นะ
ก็ต้องไปนะ
ในเมื่อเลือกแล้วนะครับ
ก็สู้ครับ
ต่อไปนะครับท่านนี้นะครับบอกว่าชื่อคุณหน่อยครับ
ครับ
วันพฤหัสบดีที่5กันยายน2523นะครับเกิดปีวอกอยากจะทราบเรื่องการงานโชคลาภครับ
ทำไมมีแต่วันพฤหัส <laughs> คนวันพฤหัสชอบดูดวงเหรอ
ชอบดูดวง <laughs> วันพฤหัสอยากรวย
เดือนอะไรนะฮะเดือนอะไรนะ
เดือนกันยายนครับ2523ดูไพ่หน่อยนะครับประกอบการตัดสินใจ
กันยายน วันที่ไม่ได้บอกมาใช่ไหมฮะบอกมาไหม
วันที่เดี๋ยวนะวันที่5กันยาครับ
5 กันยานะครับเรื่องของคุณในตอนนี้ครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องไปแก้อะไรมันมากนะครับเดินหนีไปเลยดีไหมนะครับตามไพ่ที่บอกมานะครับ
ทำไมต้องเดินหนีตอนไหนข้อไหน
คือบางทีคนอื่นมาวุ่นวายกับเรามากมายนะครับท่านที่ถามมาเนี่ยคือปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับช่วยกันแล้วอะไรก็แล้วยังจะต้องวุ่นวายกันอีกเพราะฉะนั้นก็หันหลังให้บ้างนะครับไม่ใช่เดินหนีเพียงแต่ว่าอาจจะไม่สนใจไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ พัก ครับ
มันแย่แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ ไม่ใช่หนีปัญหาเพียงแต่ว่าช่วยไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็พอแล้วให้เขาช่วยตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
คนวันพฤหัสในช่วงนี้ก็พูดง่ายๆว่ามีคนขอความช่วยเหลือเยอะรวมทั้งตัวเราด้วยก็ต้องไปช่วยคนอื่นประมาณนี้แล้วเราก็ต้องไปหาคนช่วยอีก
ครับผม
มันจะเป็นอย่างนี้นะดวงคนวันพฤหัสนะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มาต่อกันนะครับท่านนี้เกิดวันอาทิตย์ที่18เมษายน2536นะครับอยากจะทราบเรื่องงานความรักครับลงท้ายหมายเลขโทรศัพท์918ครับ
งานและความรักเดือน เมษาราศีเมษเป็นอย่างไร
ดูกันหน่อยครับไพ่ของท่านนี้นะ
ความรักค่อนข้างที่จะ คือในต้นๆในช่วงต้นๆนะครับสมมติว่าเดือนนี้คุณมีปัญหาเรื่องความรักคุณจะเคลียร์กันได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ถึงแม้จะมีไพ่ดาบมา
ครับ
มันก็ต้องใจเย็นกันนิดหนึ่งนะครับปัญหาทุกอย่างคุยกันได้ สี่ไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่าก็ตกลงกันได้ในที่สุดนะครับทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก็ใจเย็นๆนะครับค่อยพูดค่อยจา
ครับ ครับ
โดยรวมแล้วมีปัญหาในตอนต้นๆเท่านั้นเองเนี่ยพอปลายสัปดาห์คุณก็จะคลี่คลายแล้วก็อยู่กันได้ดีเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ นะครับ
ดีครับขอให้โชคดี
ดูนะครับ อาจารย์ผมเท่าที่สังเกตอาจารย์หลายครั้งที่เปิดออกมาเป็นรูปดาบดาบนี่สื่อถึงอะไรไม้เท้าสื่อถึงอะไรแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือเหรียญ
ก็มันก็มี วนเวียนอยู่ 2-3 อย่างเนี่ยนะฮะเรื่องเงินเรื่องงานใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
เรื่องความรักก็เรื่องความผิดหวัง
งานนี่คือไม้เท้า
งานมันจะเป็นเรื่องของการของไม้เท้าเรื่องของการเรียนใช่ไหม
เงินนี่คือเหรียญ
เงินก็คือเงินแหละนะฮะทรัพย์สินอะไรต่อมีอะไรความอยากได้อะไรของคุณความฝันของคุณนะครับ
อืม ครับ
ไพ่ถ้วย
ถ้วยนี่คือ
ถ้วยก็คือความสัมพันธ์เรื่องของคนเรื่องของจิตใจเรื่องของ
อ๋อ ครับ
การความเป็นอยู่
ครับ
นะครับก็เน้นไปในความสัมพันธ์นะฮะเรื่องของถ้วย
ดาบแล้วอาจารย์ดาบเพื่ออุปสรรคไหม
ดาบมันมีหลายอย่างนะครับ โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นหนึ่งดาบเนี่ย
อืม
มันเป็นการต่อสู้ที่จะต้องเริ่มขึ้นใหม่ในสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะครับไม่ใช่ว่าสู้จนเหน็ดเหนื่อยหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ใช่แค่ว่าคุณมีอาวุธเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองให้คุณลุยไปคุณเจอ10ดาบก็ค่อนข้างที่จะปัญหาเยอะเท่านั้นเองนะฮะ
อืม ครับผม ไม่ว่าถ้าจับทางอาจารย์นะท่านที่ดูมาโดยตลอดนะผมชอบอยู่เหมือนกันนะเรื่องของการเปิดไพ่ทาโร่นะครับแล้วก็สังเกตอาจารย์อยู่หลายๆครั้งก็พยายามที่จะดูวิธีการที่จะอ่านไพ่ของอาจารย์ตรงนี้นอกเหนือจากตำราอาจารย์ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมนะฮะเนี่ย
ฮะ จริงๆเรื่องของการดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง
มันไม่ได้ง่าย
มันไม่ได้ง่ายนะฮะ
<laughs> เห็นผมมามั่วคือผมเนี่ยเดาคาดเดาเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์มดกันต่อครับ
นะ